โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เราเป็นผู้ชมนี้นะทุกคนก็กลับมาทางนี้ ก็นะทุกคนก็วันนี้ก็เป็นไง skin ใหม่อีกแล้ว P90 คือแบบ <laughs> skin ขยะ <laughs> ขอโทษครับทุกคนคือแบบผมรู้ skin นี้มันไม่ค่อยดีนะทุกคนก็คือแบบดูดี damage 2 magazine -1นะทุกคนแล้วก็บวกระยะที่จริงลด magazine เนี่ยนะครับทุกคนมันไม่น่าจะลดเลยนะ ผมว่าไม่น่าจะลดนะคือบวกระยะอันนี้คือแบบผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะทุกคนเพราะผมเอาไว้ ยังไงอะมันระยะใกล้ก็ไม่ได้ระยะไกลมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะทุกคนเพราะกล้องกลางๆอะดึงหัวถึงจะแรงนะทุกคน แล้วก็อย่างนี้คือมันบวก damage มา2 <laughs> บวกลั่นจะไม่ดีกว่าหรอครับคือผมมี skin ของ P90 ตัวไม่ใช่ตัวนี้นะทุกคนเป็นตัวที่ลั่น2ทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยทุกคนครับนี่ครับเนี่ยทุกคนนี่อันนี้เป็นตัวนี้ทุกคนเป็นลั่น2นะผมรู้สึกว่าดีกว่าแล้วทุกคน skin อันนี้ก็ นั่นแหละไม่มีอะไรเลย นั่นแหละครับทุกคน ก็ไปเดี๋ยวผมจะไปลองเล่น skin นี้ให้ดูทุกคนก็ ปืนละกัน <laughs> ไม่มี content จะทำแล้วคือแบบ <laughs> ผมไม่ค่อยว่างว่าแหละคือ ก็ขอโทษนะทุกคนก็บางว่าอาจจะลงคลิปช้าๆนะทุกคนก็ sorry ครับเจอกันครับในเกมไป ทุกคนครับ โอ้อะไรครับเนี่ยเอา โอ้เฮ้ยผมหลุดมาได้ไงอ่ะโอ้โหทะลุ map อีกแล้วโอ้โหโปรอีกแล้ว โดน GM แจ้งแบนแน่เลย <laughs> ไม่ไหวเลย เอาทั้งหน้าตัวหนึ่ง จุกกูจุกกูเอาแตกแล้วโอ้เพื่อนไล่คิวอีกแล้ว โอ้ไม่ไหวเลยเพื่อนโอ้โหเกินเกินเกินทำไมทำนี้มันหยาบหน้าเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วนะเพื่อน เราจะไม่ให้เพื่อนเกิดแล้วนะ แตกหนึ่งครับสวย very good เยี่ยมอ้าว ข้างหน้ามีอีกมั้ง อยู่ไหนวะ แตกหนึ่งโอ้ยจะแตกจะแตกจะแตก จุกกูไหนวะนี่ไง เอาไปไหนวะไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดแล้ว โอ้ทางนั้นจะแตก แตกอ๋อยิงหัวโคตรเท่อ้าวโห อยากจะ slow แล้ว slow ไม่ได้ <laughs> นะทุกคนมา P90 ราคาโคตรแพงเลย1,600อ่ะ นี่ทุกคน skin ปืน อย่างสวยเลยโบเปล่าเนี่ยโปอีกแล้วร้องโปอีกแล้ว ทุกคนครับ damage 6666ก็ไม่ไอ้666ทำไปได้ยังไงวะโคตรเท่เลยอ้าว my god โหดเกิน ไอ้พูดมากบางคนเก็บกดอีกแล้ว โอ้ยจัดอ๋อจะแตกจะแตกจะแตก โอ้ holy shit อยากซาร์ดไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มีคนแตกค่ะมีคนแตกมีคนแตก โอ้โหดูดาวดูดาวค่ะไปช่วยด้วยเอากูแตกโอ้เพื่อนอ้าวจะตายแล้วเพื่อนโอ้เพื่อนชุบก่อนเพื่อนชุบก่อนอย่าเพิ่งสนใจคิวเพื่อน โอ้คิดว่าเฟี้ยวมากอะเพื่อนแม่ไม่ไหวเลย ไปหนึ่งปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันบางอาจกล้ายิง อีกตัวหนึ่งน่าจะหายนะทุกคนเพื่อนอย่าเพิ่งยิงดิเพื่อนรีบอ่ะเพื่อนคิวที่ต้องเป็นของเราเพื่อน เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ โอเกินโอ้เพื่อนไม่ไหวเลยโอ้ทุกคนครับเพื่อนไม่หมดเขาจะพูดแล้ว โอ้ตังค์หมดแล้วทุกคนน่าเศร้า ทุกคนครับตังค์ผมหมดแล้วไม่ไหวเลยโอ้โห GM <laughs> อะไรก็ร้อง GM เกิน ตอนนี้ก็3 kill เพื่อนโอ้โหเพื่อนโอ้5 kill damage แค่800โอ้โหล้านอัพไปเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลย บอกไว้เลยนะครับทุกคนคือแบบ คือแบบเป็นอะไรกูวะเนี่ย <laughs> ดูดิชิป โคตรดีอะจริง ข้างหน้ามีคนหรือเปล่ามีคนเปล่ามีคนเปล่า เพื่อนวิ่งไปจ้าเอแตกนะทุกคนไม่เอานะ ผมไม่มีปัญญาจะชุบนะ ไม่แตกอ่ะ ทุกคนไม่แตกอ่ะทุกคน โอ้ เพื่อนเราดาวอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวผมวิ่งหาแป๊บ วิ่งหาแป๊บ เอาเพื่อนเราแตกว่ะ เพื่อนเราแตกทุกคนไม่ไหวแล้วไม่ไหวนะ เฮ้ยทุกคน ผมรู้แล้วผมต้องทำไงผมต้องทำไงผมรู้แล้วทุกคน ดักสิครับอ้าวจะเข้าจะเข้า ดักดักดัก เจอแล้วผมเจอแล้ว เจอตัวหนึ่งทุกคนผมเจอตัวหนึ่ง แตกไปสิโอ้แตกไปสิเป็นไงโอ้บอกแล้ว skill การดักผมมันสุดยอด โอ้4 kill โอ้ไม่ได้ MVP แน่เลย ตูครับผมไม่ได้ MVP แน่เลยว่ะโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเพื่อน มา กูจะควบสองกระบอกเลย <laughs> โคตรเท่ คือแบบ skin มันล้านสองนะทุกคน skin มันดี แต่ถ้าคนเล่นไม่ดีมันก็เป็นปืนขยะครับ โอ้แตกเถิด ตายยากตายเย็นจริง โอ้ทุกคนจะแตกจะแตกจะแตกโอ้จะแตก เขาเห็นผมแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วหนีแล้วจังหวะนี้หนีโอ้เอายิงเอายิงโอ้โหลูกซองระยะ8 เมตร ใครเห็นก็เรียกว่าโปโอ้โหโอ้โหยิงโอ้โหยิง โอ้เกิน ผมโดนอีกแล้วโอ้ไม่ไหวโหเขาโอ้อยู่กับเมตตี้เลยบัตโทกลัวแพ้ขนาดนั้นไง โอ้โหไม่ไหวอะทุกคนโอ้โหยิงไม่โดนหัวเลย อ๋อแตกแล้วแพ้แน่เลย ทุกคนครับเหลือเพื่อนเราคนหนึ่งมาตอนนี้ อย่างนี้แหละเพื่อนจะได้ตึงๆ <laughs> คลิปกูจะจบนานๆ <laughs> เกิน จังหวะนี้ 4-1 เพื่อนต้องโชว์โหดแล้ว เพื่อนดึงหัวเพื่อนจังหวะนี้เพื่อนถ้าไม่ดึงหัวแพ้นะ โอ้ว้าว very good จุกโก เรียบร้อยครับ แพ้ แพ้แล้ว มาทุกคนมาปืนเดิม ปืนที่ยิงไม่ตรงและยิงยากยาก ยิงปืนเสียลูกกระสุนมากเลยทุกคนข้อหามไอ้ข้อเสียของการล่าเร็วมันก็มีนะทุกคนคือแบบ <laughs> ยิงกันเดียวลูกกระสุนกูหมดแล้วไม่เหลือแล้วคือแบบ <laughs> รีบขนาดไหนว่าลูกกระสุนแบบ หมดอะไม่เหลือ คือแบบเกิน บางทีก็เวอร์ไปนะ หัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ด ทุกคนครับบอกเลยว่าหัวทุกเม็ด หัวทุกเม็ดครับทุกคนหัวทุกเม็ดเห็นไหมเมื่อกี้คือแบบโอ้ my god เกิน ออกไปไหนแล้ววะ ทุกคนมีคนหาย มีคนหาย คือบนบ้านแน่เลยทุกคนบนบ้านบนบ้านบนบ้านอีเคโดนหลัง มีกันเนี่ย โอ้โอ้โห my god โอ้แตก จุกโกตายแล้ว ทุกคนครับบอกเลยว่ามีไฮไลท์แล้วครับคือแบบเมื่อกี้ยิงหัวทุกเม็ด เกือบหัวทุกเม็ดโอ้ my god โหดเกินเพื่อนมาอยู่บนบ้านเพื่อน เดินไประวังแตกนะ คือเราช้าแล้วทุกคน เรียบร้อยโอ้หยุดหยุดยาด มา 2-3 แล้วทุกคนคือแบบคลิปนี้กูจบนานเนี่ย ที่มันก็ควรจบได้แล้วแหละมันนานเกินไปแล้ว โอ้4 คิวเองทุกคนน้อยมากเลย แต่ภูมิใจมากเลยครับทุกคนเมื่อกี้ผมแบบหัวทุกเม็ดตัด อยากสโลนะครับแต่ขี้เกียจตัดครับ <laughs> อ้อมดีกว่าลงล่างเลยดีกว่าเฟี้ยวเสร็จแล้ว ว้าวจุกโก้จุกโก้อ้าวไม่เห็นมีเลย ทุกคนผมเคยเจอนะคนวิ่งมาตรงนี้แม่งเจอ4ตัวคือแบบโอ้ my god มีคนแตกแล้วทุกคน เพื่อนเราแตกหนึ่งว่ะ อยู่บนบ้านวะ โอ้ไม่แตกทุกคน โอ้ไม่แตกอ่ะ โอ้ยจะแตกจะแตกจะแตกโดนข้าง โอ้จะแตก กูโดนลุมสองทางเลย โอ้ไม่ไหวแล้วทุกคนผมไม่ไหวว่ะ จะแตก จังหวะนี้ต้องวิ่งหนีแล้ว หาจุดแป๊บ โอ้โหโดนข้างอีกโอ้โหโอ้โหโดนลุมโอ้ my god โอ้กูจะพลิกกระแพ้เปล่าเนี่ยอ้าว <laughs> กูแพ้แน่เลย ทุกคนครับผมแพ้แน่เลย โอ้ my god ถ้าแพ้มานี่ไม่เอานะหาเลยนะ เพื่อนบอกเลยเพื่อนจังหวะนี้ ใส่เลยใส่เลย ใส่เลย เพื่อนมึงรออะไรเนี่ย มัน มีคนมาชาร์จเพื่อนเราทุกคน หนึ่งนะ แตก ผมวิ่งขึ้นมาลูดเอง ตรงนู้นมีตัวหนึ่งว่ะ เอาของมาเอาของมาเอาของมา โอ้สุดยอด โอ้เชี่ย โอ้เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยแพ้จริง เฮ้ยทุกคนแพ้จริง <laughs> ไอเล่นเยอะอีกแล้วแพ้เลยโอ้ไม่โก้คืน โอ้ก็ไป ก็ damage 3,000ละกัน4 kill 3,000 ฮ่าไม่เห็นเท่เลย ทุกคนโอ้โหติดเล่นอีกแล้วอ่ะคือแบบถ้าไม่ติดเล่นนะป่านนี้บอกเลยชนะไปแล้วคือแบบก็เป็นไงเราไม่เครียดแล้วกันครับก็ ถ้ามันครับเกมก็คือเกมอะครับก็คือแบบมันก็คือเกมอะทำไมต้องไปเครียดกับมันด้วยทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยทุกคน <laughs> ก็ทุกคนก็เจอกันครับผมก็ skin มันจะดีไหมเหรอมันก็ดีแหละ คือคนมาเล่นกากอะแต่ว่า skin ใหม่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะทุกคน ก็เจอกันครับ see you bye bye.